ครับสวัสดีครับสมาชิกครับ Pvc Gas นะครับในช่องบาโจ90 Pvc Gas นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้นะครับ <coughs> ผมจะมานะครับมาเช็คของนะครับแพ็คของ เจ้าตัวบูพับนะครับวอลแก๊สหรือวินแก๊สนะครับเพื่อส่งให้ลูกค้านะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ผมจะใช้ลังอย่างนี้นะครับใช้ลังเราจะใช้โฟมนะครับมาบล็อกนะครับแยกเป็นชิ้นส่วนส่งไปให้ก็ครบชุดนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับสำหรับของผมนะครับ เมื่อก่อนที่ผมส่งไปครั้งก่อนนะครับผมไม่ได้แพ็คแบบนี้นะครับพอดีว่ามันเกิดความเสียหายนะครับเพราะว่า Pvc gas ของเรานะครับพออยู่ในกล่องปุ๊บมันเลื่อนไปเลื่อนมามันดิ้นได้นะครับมันทำให้เสียหายนะครับมันทำให้แตก แล้วก็เป็นรอยขีดข่วนนะครับเพื่อนสมาชิกครับ ผมเลยต้องมาแพ็คแบบนี้นะครับใช้โฟมนะครับมาทำเป็นรูปนะครับแพ็คนะครับเพื่อความปลอดภัยของสินค้าด้วยนะครับเพื่อนสมาชิกครับ ขออภัยครับ ก็ในกล่องนี้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นครบเซตหมดเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับก็มีตัวปืนนะครับแล้วก็มีลำกล้องนะครับตัวนี้ลำกล้องจะเป็น 5/16 หรือว่า8 มิลนะครับเพื่อนสมาชิกครับแล้วก็ลูกทดสอบ1ขวดนะครับแล้วก็หัวพ่นแก๊สกับเข็มนะครับเพื่อนสมาชิกครับ เข็มจะเป็นเข็มเบอร์23นะครับของผมสูตรของผมก็มี3เบอร์นะครับก็มี23 24 25ใช้3เบอร์นะครับ แล้วก็ จะมีประกับตัวครอบแก๊สนะครับแล้วก็มีแก๊ส1กระป๋องนะครับเพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวมาดูวิธีประกอบนะครับเวลา สมาชิกเจ้าของกระบอกนี้รับไปแล้วนะครับเดี๋ยวประกอบยังไงเดี๋ยวผมดูในคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ก็กล่องนี้ก็ <coughs> ความกว้างก็40 กว่านะครับ40 กว่าเซนแล้วก็ความยาวก็85นะครับเดี๋ยวดูวิธีประกอบแล้วกันนะครับ ครับผมสมาชิกครับก็มาดูวิธีประกอบแล้วกันครับนะเมื่อท่านรับปืนแล้วนะครับนะวิธีประกอบนะครับนะ ก็ เดี๋ยว ทุกชิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ โฟมกันกระแทกอีกมาห่ออีกทีนะครับจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นฟองอากาศนี้ครับกันกระแทกเดี๋ยวผมจะห่ออีกครั้งหนึ่งเพื่อความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็เวลาประกอบนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเพื่อนๆสมาชิกต้องคลายน็อตตัวนี้ก่อนนะครับน็อตยึดลำกล้องนะทั้งสองข้างนะครับนี่ครับ เพื่อเราจะใส่ลำกล้องนะครับนะแล้วก็ ท่านที่จะติด scope นะครับนะ scope ของผมรางของผมนะครับ แค่1เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็จะใช้ scope ก็ต้องใช้ขายึดกล้อง2เซนติเมตร1เซนติเมตรนะครับ2เซนติเมตรไม่ได้นะครับต้องใช้1เซนติเมตรนะครับขายึดกล้องครับเหมือนกล้องของผมตัวนี้ครับ จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ3ถึง9ขยาย3ถึง9นะครับ ความกว้างหน้าเลนส์ก็40นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ขาจะเป็นแบบนี้นะครับนะเห็นไหมครับมันจะเป็นแค่1เซนติเมตรเองนะครับเห็นไหมครับใช้2เซนใช้ไม่ได้นะครับมันจะลงไม่ได้กับ ขายึดกล้องนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ เพราะที่ผมทำไว้แค่1เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับขายึดกล้องนะครับเพราะบังเอิญว่าลูกค้าไม่ได้สั่งว่าจะเอา1เซนหรือ2เซนนะครับผมเลยใช้1เซนใส่ลงไปนะครับผมจะเข้าใจนะครับหลังจากนั้นครับ <coughs> ลำกล้องใส่ลำกล้องนะครับนะ ผมจะ mark ไว้แล้วนะครับนะในลำกล้องของผมนะครับอันนี้คือด้านท้ายนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับนะ ผมจะ mark ไว้แล้วนะครับนะมันจะมีตรงนี้ครับนะ ขีดเห็นไหมครับขีดตรงนี้จะเป็นด้านบนนะครับให้อยู่ตรง90องศาด้านบนปืนนะครับนะนี่ขีดอยู่นี้ครับก็อยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปในปืน ปืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วรอยขีดตรงนี้นะครับท่านก็พลิกขึ้นด้านบนสุดนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ มันจะมีตัวประกองขายึดกล้องตรงนี้และยึดลำกล้องอยู่แล้วนะครับในตัวยึดรางสโคปนะครับ แล้วก็อัดใส่เข้าไปเลยนะครับ ดูตรง mark ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆสมาชิกคงจะเห็นนะครับ นี่ครับ mark ผมขีดไว้นะครับให้อยู่ด้านบน อยู่เที่ยงตรงเลยนะครับ90องศาแล้วก็กดเข้าไปให้มันสุดนะครับ เข้าไปสุดอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นก็ ยึดสกรู2ตัวนี้ครับด้านนี้ กับด้านนี้นะครับยึดนะครับยึดจนสุดนะครับเพื่อนสมาชิกไม่ต้องตึงนะครับจนกว่าน็อตมันจะสุดนะครับแล้วก็โอเคแล้วนะครับก็ต่อไปก็ ใส่หัวป้อนแก๊สนะครับหัวป้อนแก๊สนะครับพร้อมเข็มนะครับเข็มเบอร์23นะครับก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วต่อไปก็ใส่แก๊สนะครับแก๊สนี่เป็นกระป๋องใหม่นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ เปิดมาปุ๊บ ตัวนี้นะครับนะเพื่อนๆสมาชิกครับผมจะติดผ้าเทปไว้นะครับเพราะผมไม่ใช้อย่างอื่นนะครับตอนนี้เอาง่ายๆนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์อีกนะครับติดผ้าเทปกันไม่ให้ แก๊สมันย้อนกลับนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผ้าเทปตัวนี้ก็ถ้าคนที่ตีไก่นะครับคงจะรู้ว่ามันคืออะไรครับมันเป็นผ้านะครับเป็นผ้าเทปนะครับในการพันแข้งไก่นะครับในเวลาตีไก่นะครับอันนี้จะใช้ดีมากนะครับเอามาพันนะครับตรงหัวนะครับเพื่อต้องการมาให้แก๊สมันซึมนะครับอันนี้นะครับดีกว่านะครับดีกว่าเราไปซื้อไอ้ ก็เรียกอะไรนะไอ้หัวตู้ปลาต่อท่อตู้ปลานะครับอันนั้นมันจะแปลงไปอันนี้ง่ายๆนะครับใช้ได้หลายครั้งนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ก็ใส่ เข็มไปนะครับ หลังจากนั้นก็ เอา กระบอกประกองแก๊สนะครับ ใส่ไปนะครับก็โอเคนะครับตามนี้นะครับก็ ฉีดแก๊สเติมแก๊สนะครับปิดวาล์ว ลูกก็ป้อนทางหัวทางนี้นะครับทางหัวนะครับก็เพื่อนๆสมาชิกคงจะเข้าใจแล้วนะครับสำหรับเจ้าของปืนนะครับ <laughs> หรือว่าท่านสมาชิกที่ต้องการอยากจะรู้ว่าวิธีประกอบของผมตัวเจ้าวอลแก๊สตัวนี้ก็เป็นยังไงนะครับก็วันนี้ เดินทางนะครับแพ็คก็แพ็คอย่างสวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูว่าแพ็คเสร็จทำยังไงนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับใช้วิธีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับมีสาระดีๆเสมอในช่องผมบาโจ90 Pvc Gas นะครับคลิปหน้าเจอกันกึ่งอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆสมาชิกครับช่วงนี้งานเยอะเอาไม่ทันจริงๆนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ